โอ้ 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 เสี่ยบอมทำอะไรแรงแท้ โอ้ ต้นไม้กี่ต้นนี่ จอมปลวก โอ้ เล่นของใหญ่เลยนี่ โอ้ โอ้ มันใหญ่อย่างนี้ สามตออยู่ในตะโมะเดียวเลย เจ้า PC 30 ของเราครับ เล่นของใหญ่เลย เสี่ยบอมเลย บอมจัดเลยครับ โอ้ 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 ค่อยๆ เล็มมัน อย่าไปทำแรง เบาๆ เล่นของใหญ่เลยครับ เสี่ยบอมเนี่ย เล่นเหมือนรถตัวเองนี่ 200 เลย ครับ มาดูใกล้ๆ ครับท่านผู้ชม มาดูซิว่าเสี่ยบอมจะเอาได้ไหม เอาได้แต่ก็ตึงหน่อยนะครับ ใช้เวลา จอมปลวกนี่ก็ใช้เวลาครับ ก็หลายชั่วโมงอยู่นี่ ต่อต้นนี้นะครับ โอ้ สามต้น มัดรวมกันเลย เออ เสี่ยบอมเอ้ย ถอยดึงยาวๆ หน่อย มันจะได้มีแรง ตออะไรวะ เออ ดูว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน อยู่ได้ก็ให้มันอยู่ไป ผมว่า โอ้ ดินจอมปลวกนี่สวยจริงๆ เลยครับ ก็ประมาณ 40% แล้วแหละ ดูตอกับรถสิ เท่ากันเลย ตออาจจะใหญ่กว่านะครับ <laughs> เออ ทำไปได้ ก็ดูครับ เราคิดว่ามีแค่สองตอ ที่ไหนได้นี่ อยู่ตรงพุ่มไม้เขียวๆ นี่อีก ต้นอย่างใหญ่เลย ใหญ่กว่าไอ้ตอที่เห็นนี่อีก เอ้ย ทำเหมางานนี่ขาดทุนย่อยยับเลย โอ้ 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 เอาแล้ว เอาจริงแล้ว เสี่ยบอมเอาจริงแล้วนี่ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวหนึ่ง โอ้ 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 อ่ะ ปิดม่านเลย ไม่ยอมเปิดแอร์นะครับ เอ้ย เอ้ย ใจเย็นๆ แหม กะว่าจะโชว์กล้องบ่ โอ้ ไม้ตอแล้ว ทำไมตอไม้เยอะแท้ อะไรกะโมเนี่ย นี่ เยอะแยะเลย เมื่อวานนี่เจอหมู งานขุดดินแบบสบายๆ วันนี้น่าจะไม่หมู น่าจะเป็นวัวแก่ๆ เลยแหละ หนังแบบเหนียวๆ เลย ถ้าหมูก็หมูแบบ 4-5 ปีนะครับ แบบเหนียวสุดๆ เลยอะ ใหญ่เลย โอ้ นี่จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านโคกกะเพอ อยู่กลางห้วยเสนงนะครับ ไอ้ตรงที่ยกอาคารเรียนตรงนี้ แต่สมัยก่อนนี่เป็นสนามกีฬา เป็นสนามกีฬา แต่ทีนี้ก็มายกโรงเรียนเสร็จ ย้ายสนามกีฬาไปอยู่ด้านหน้า ติดกับห้วยเสนง ก็ในฝั่งนี้นะครับ จะเป็นป่า เป็นป่าทำเลเลี้ยงสัตว์นะครับ ทุกวันนี้เจริญหมดแล้ว เป็น มจร เป็นอะไรหมดแล้ว โอ้ สะเทือนแล้วพี่น้อง โอ้ จะเอาท่าไหนเนี่ย เฮ้ย โยกแล้ว โยกแล้ว อุ้ย แรงจริงๆ ยังไงก็ถนอมรถหน่อยนะ เสี่ยบอม อย่าคิดว่ารถเรานี่ใหญ่นะ รถเรามันเล็กนะ เอ้ย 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 ค่อยๆ เซะไป โอ้ เฮ้ย ทำอะไรนะ ไม่เกรงใจรถใหญ่เลย เอ้ย อย่างนั้น อย่างนั้น ตอนนี้เสี่ยบอมล้วงไปแล้ว ล้วงไป ให้ฐานรากมันเหลือน้อยที่สุด นี่ โอ้ ดินโคลนเนี่ยอย่างสวยเลย ตอนนี้นะครับ เสี่ยบอมเอียงตัวเพื่อล้วงข้างใต้ต้นนั้นได้เยอะนะครับ ล้วงไป ล้วงไป โยกแล้ว โยกแล้ว ว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ ดูนี่ รากอย่างเยอะเลย พันกันไปหมด ไม่รู้รากต้นไหนต่อต้นไหนหรอกเนี่ย เอาด้านบนหน่อย ด้านบนเลย จะไปไหนเนี่ย ใส่จะเอาเลยบ่เนี่ย ฮะ โอ้ เออ เอ๊ะ ทำไรวะ มันไม่มาดอก เอ้ย มันไม่มาดอก เสี่ยบอมใช้เวลามา 1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ว่าตอนนี้มันจะกี่ชั่วโมง ลอง เอาแล้ว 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 โอ้ มันเกาะกันแน่นเลย มันเกาะกันแน่นเลย โอ้ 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 มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มันไม่ยอมแยกออกจากกันเลย โอ้ มันจะแยกกันได้ไหมนี่ อืดนั่น แล้วเลยทีนี้ คลิปนี้ยาวหน่อยครับ โอ้ย ลองแซะดินดูครับ ว่าจะเป็นงั้นอย่างนั้น เราค่อยแซะก่อน แซะ ว่ามันจะแยกกันได้ไหม ถ้ามันไม่แยกกันก็ต้องกลิ้งขึ้นน่ะ โอ้ ล้วง ล้วงไต้ ล้วงสับไป โอ้ นี่ก็ลื่นเกือบล้มนะครับ เอายังไงดีนี่ มันไม่ยอมแยกกันเลย รากได้ต่อราก รายล็อกพันกันมั่วหมดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ